ยังทำต่อเนื่อง เศรษฐาบริจาคเงินเดือนเบี้ยประชุมให้มูลนิธิเข้าเดือนที่ 3 แล้ว นายกเศรษฐาส่งต่อเงินเดือนแก่มูลนิธิต่างๆอย่างต่อเนื่องปัจจุบันเข้าสู่เดือนที่ 3 แล้ว ด้านโฆษกรัฐบาลระบุรัฐบาลจัดสรรงบเกือบ 1.4 ล้านล้านบาทเพื่อการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพ และสร้างโอกาส ให้กับประชาชนอย่างเท่าเทียม วันที่ 19 มกราคม 2567 นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่านายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังส่งต่อเงินเดือน และเบี้ยประชุม ที่ได้รับจากการดำรงตำแหน่งให้กับมูลนิธิต่างๆอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับรัฐบาลได้จัดสรรเงินเกือบ 1.4 ล้านล้านบาทเพื่อการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการส่งต่อเงินเดือน และเบี้ยประชุมเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ทันที เนื่องจากเป็นการให้ของแต่ละบุคคลไม่ต้องผ่านพรบต่างๆตามกลไกของรัฐสภาที่ต้องใช้เวลานาน โดยมูลนิธิที่นายกรัฐมนตรีส่งต่อตั้งแต่เริ่มในเดือนตุลาคม 2566 เป็นประจำทุกเดือนต่อเนื่องนั้น ครั้งที่ 1 เดือนตุลาคม 2566 มูลนิธิเด็ก Foundation for Children เพื่อช่วยเหลือตั้งแต่ปัจจัยพื้นฐานการดำเนินชีวิตและสวัสดิการต่างๆ ครั้งที่ 2 เดือนพฤศจิกายน 2566 ได้มอบให้กับ 4 มูลนิธิ มูลนิธิละ 50,000 บาท ได้แก่ 1. มูลนิธิอิสรชนองค์กรพัฒนาเอกชนที่พัฒนาทักษะชีวิตแก่คนด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ 2. มูลนิธิคนพิการไทยเพื่อส่งเสริมกิจกรรมพร้อมสร้างอาชีพที่เป็นประโยชน์ต่อผู้พิการ 3. มูลนิธิบ้านพระพรองค์กรช่วยเหลือลูกของผู้ต้องขังผู้พ้นโทษและเยาวชนเด็ก ให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและ 4. มูลนิธิสายธารสุขใจเพื่อช่วยเหลือคนชราที่ถูกทอดทิ้ง ครั้งที่ 3 เดือนธันวาคม 2566 ได้มอบให้กับ 3 มูลนิธิ มูลนิธิละ 50,000 บาทได้แก่ 1. มูลนิธิบ้านนกขมิ้นสมทบทุนให้โอกาสกับเด็กกำพร้าและเด็กด้อยโอกาส รวมทั้งสนับสนุนด้านการศึกษาเพื่อนำไปต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคต 2. มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์ เพื่อสนับสนุนช่วยเหลือคนหูหนวกให้สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนทั่วไปและ 3. มูลนิธิสุภาวงศนาเพื่อสนับสนุนเรื่องโครงการแก้หนี้ทั้งระบบปฏิรูปสิทธิลูกหนี้และเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยระหว่างลูกหนี้และเจ้าหนี้ นอกจากนี้รัฐบาลยังได้จัดสรรงบประมาณเกือบ 1.4 ล้านล้านบาท ร้อยละ 40.1 ของวงเงินงบประมาณแบ่งเป็นด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์จำนวน 561,954.2 ล้านบาท เพื่อให้ประชาชนทุกช่วงวัยมีคุณภาพชีวิตที่ดีครอบคลุมทั้งด้านการกีฬาการปรับเปลี่ยนค่านิยม และวัฒนธรรม การพัฒนาคุณภาพ การศึกษาการพัฒนาศักยภาพคนและการเสริมสร้างสุขภาวะที่ดีเป็นต้น และด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมจำนวน 34,240.6 ล้านบาท เพื่อให้คนไทยได้รับสวัสดิการพื้นฐานอย่างทั่วถึงเป็นธรรม และลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมในทุกมิติ หัวใจหลักของการทำงานของรัฐบาลที่นายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญคือการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและยกระดับชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดียิ่งขึ้นด้วยความห่วงใยประชาชน โดยเฉพาะฐานล่างของฟดพีระมิด ซึ่งการจัดสรรงบประมาณถึง40.1% เพื่อมุ่งส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในประเทศให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นช่วยต่อยอดในทุกโอกาสของความเป็นไปได้ของประเทศไทย และด้วยดำริของนายกรัฐมนตรีส่งต่อการให้ตามแต่กำลังศรัทธาของแต่ละคน จึงได้ส่งมอบเงินเดือนและเบี้ยประชุมให้กับมูลนิธิต่างๆและได้ ทำมาอย่างต่อเนื่อง นายชัย กล่าว